รับคนดูเข้าสู่แมตช์คนดูไม่มีทีมก็เล่นได้ในเกมแรกพร้อมแล้วไปลุยกันเลย let's go
Takımın kahraman yasaklıyor.
เอาละครับตัดเข้าสู่หน้า draft หน้าแบนฮีโร่ในเกมแรกสปลาวในฝั่งสีน้ำเงินและก็ในประเทศไทยจะอยู่ใน ฝั่งสีแดง
Bu yolculuk asla bitmeyecek. Takımın kahraman yasaklıyor.
โอ้มาดูกันครับว่าตัวแทนจากสปลาวอย่างสเปกเตอร์นำทีมนะต้องบอกว่าสเปกเตอร์ก็เป็นสตรีมเมอร์ของเราที่โหดมากๆอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็ในฝั่งของประเทศไทยก็เป็นเจ้าลอยนะครับหรือเจ้าคุมนะครับก็เป็นตัวแทนจากประเทศไทยนะในเกมแรกเปิดสนามเลยนะครับกัปตันทั้งสองทีมตอนนี้
Sevgi ve umut
ต้อง draft ฮีโร่ให้ลูกทีมลาครับ
en yüce iki buluştur.
โอ้โหยินดีต้อนรับคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยครับตอนนี้ในฝั่งของสอบลาวครับสอบลาวมีสเปกเตอร์ครับเอสเอ็มกับกูสเคนนายจาก เอ็กซ์ พี
Nereye gidersem gideyim
และแล้วก็มี ด้านของไล เจ อาร์ จาก โอ พีครับ
acıyı yok edeceğim.
จีตอสจาก เค ไอ เอ็น จี นี่คือผู้เล่นของสอบลาวในฝั่งของประเทศไทยครับบอกเลยว่าในฝั่งของประเทศไทยจะมีด้านของรอยครับแล้วก็มีไก่ทองครับบรูน่าครับมีด้านฟลูโกครับเฟร็กซ์อาลูกาจากเน็กซ์ครับแล้วมี
Herkes gücüme yenik düşecek.
Kahraman seçiyor.
ดีว่าเซครับจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู นี่คือผู้เล่นของประเทศไทยครับโอ้วันนี้เป็นเกียรติมากๆครับสำหรับสตรีมเมอร์ของทั้งสองประเทศครับในฝั่งของสปลาวก็มีสเปกเตอร์นำทีมครับในฝั่งของประเทศไทยก็มีลอยนำทีมเหมือนกันนะครับมาดูกันว่าใครจะแน่นอนกว่ากันใครเชียร์ลาวพิมพ์ลาวใครเชียร์ไทยพิมพ์ไทยเพราะตัวแทนระดับประเทศมาเล่นในแมตช์คนดูในวันนี้ครับเกมยังไม่ทันเริ่มครับห้าร้อยกว่าคนไปแล้วครับ
Efendim, emriniz nedir?
โอ้โหใครมาไม่ทันนี่บอกเลยว่าพลาดเลยครับเพราะว่าเกมแรกนี่น่าจะเดือดพอสมควรครับตอนนี้เนี่ยรับใน
Takımın kahraman seçiyor.
rank ที่ต้องบอกเลยว่า rank ที่รับตอนนี้เนี่ยคือ rank ระดับมันนั่งของเทพสงครามขึ้นไปเนี่ยถ้าใครต่ำกว่าเทพสงครามนี่เล่นไม่ได้นะตำนานเล่นไม่ได้ต้องบอกแบบนี้ว่าตำนานเล่นไม่ได้ไอ้ สอง
Sabahları barut kokusuna bayılırım.
เอาละครับตอน นี้ในฝั่งของประเทศไทยครับ
Bir de şuraya gidip birazcık eğlenelim.
Takımın kahraman seçiyor.
ประเทศไทย โอ้โหนี่ครับในฝั่งของประเทศไทยหยิบมาเป็นฟรังโก้ตัวแรกแล้วตามด้วยลิเลียแต่ว่าซอฟลาวหยิบมาเป็นแฟนนี่เปิดมาแฟนนี้ก่อนเลยครับสเปกเตอร์ครับโอ้ดูครับเจ้าลอยครับกัปตันของทั้งสองทีมครับ ตัวจี๊ดทั้งคู่ครับ <laughs> โอ้
Bu sefer seçim benim.
คือ คือต้องบอกว่าเก่งทั้งคู่เลยครับไม่ว่าจะเป็นสเปกเตอร์หรือลอยเนี่ยสเปกเตอร์จากอดีต เค เค แล้วก็ลอยจากอดีต ไอ ดี เอส เนี่ยโอ้โหบวกกันมันแน่ครับในเกมนี้ครับ
Ben İlkel Yıldırım Rahibesi
Takımın
เอาละครับตอนนี้เกมแรกก็เปิดให้ทุกคนนี่ได้ลุ้นกันยาวๆเลยครับใครเชียร์ไทยขอธงประเทศไทยนะใครเชียร์ลาวก็ขอธงลาวกันด้วยเพราะว่านี่เป็นนะแมตช์กระชับมิตรของประเทศไทยและสปลาวในแมตช์คนดูไม่มีทีมก็เล่นได้ฝั่งละห้าคนใครอยากเล่นเข้าแวดวง
ve tüm kötü tanrıların avcısıyım.
สี่หนึ่งแปดหกสี่หนึ่งหนึ่ง ของประเทศไทย สี่หนึ่งแปดหกสี่สองสอง ของสปลาว
Hadi gidelim.
เอาละครับตอนนี้ในเกมแรกครับในฝั่งของสองเราครับเปิดมาเป็นอีดิสครับพร้อมกับน้องซาเวียสามตัวตรงนี้ในฝั่งของประเทศไทยครับส่วนฝั่งของอ๋อขอไปครับสามตัวของสองเราครับแต่ในฝั่งของประเทศไทยเนี่ยมีลิเลีย
Takımın kahraman yasaklıyor.
Acı
เนี่ยลิเลียกับไอริเทล
hala yaşadığımın bir kanıtı.
โอ้โหประเทศไทยก็แบนโบรดี้ออกไปทันทีครับในฝั่งของสองเราเนี่ยแบนมาทิวเนี่ยลาฟาเอลแล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งสล็อตในการแบนครับตอนนี้ต้องตัดสินใจกันเลยครับ โอ้โหตึงทั้งคู่ครับตอนนี้ครับลาวอยู่ในฝั่งสีน้ำเงินครับไทยอยู่ในฝั่งสีแดงครับ
Güller solar,
Takımın kahraman seçiyor.
yapraklar düşer ama dikenler asla.
ใครจะป่าใครจะใครจะป่าใครจะโลมใครจะเมดต้องเคลียร์กันแล้วครับโอ้ตอนนี้ <laughs> เด็กไทยกับเด็กลาวครับเอาเลยครับอ่ะตอนนี้ก่อนที่จะไปเริ่มการแข่งขันกันก็ฝากงานของ ยู วาย ดี ด้วยเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่างาน ยู วาย ดี เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆที่ศูนย์วัฒนธรรมของสปป.ลาววันที่เก้าถึงวันที่สิบสองเนี่ย
Mızrağım düşman kanıyla şereflenecek.
ยังไงฝากกันด้วยนะยู วาย ดี โอ้โห นี่ ครับ
Oyunlar ve futbol benim iki favorim.
ทีมงานบอกเอาเอาเอาไปใหญ่ๆเลยนะโอ้อ่ะฝากด้วยนะครับงาน ยู วาย ดี นะของสปป.ลาวนะครับ
Takımın kahraman seçiyor.
นะขอ ขอบคุณนะทางเครื่องดื่มสติงนะที่นะครับสนับสนุนในการแข่งขัน
Tüm iblislerin ölüm duası kabul olacak.
นี้เลยนะทางด้านของ ยู วายดี e-Sport เว้ยเฮ้ย อะไรครับตอนนี้ในฝั่งของประเทศไทยและสปป.ลาวนะครับก็กำลังจะ set skin กันอยู่นะเนี่ยประเทศไทยก็เปิดมาเป็นมิชิตาเพิ่มนะครับแล้วก็มีอารุกาศเนี่ยในฝั่งของสปป.ลาวก็มีบรูโน่กับหน้าของยูเรนัสครับ เอาละครับตอนนี้เลือกฮีโร่กันครบเลยครับเดี๋ยวไปลุยกันที่หน้าโหลดสนามเลยแล้วบ้าแล้ว สวัสดีครับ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 สวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยสวัสดี สบายดีเด้อ
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
เอาละครับตัดเข้าสู่การเจอกันของสปป.ลาวและประเทศไทยในเกมแรกใน Match Kon Doo
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
ไม่มีทีมก็เล่นได้ มาแล้ว
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
แล้วยินดีต้อนรับคนดูเข้าสู่การแข่งขันตรงนี้ครับในเกมแรกครับต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยมีกัปตันอย่างสเปกเตอร์ตัวแทนจากสปป.ลาวครับกับกัปตันลอยในฝั่งของประเทศไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสตรีมเมอร์ทั้งสองคนที่เป็นเกียรติมากๆที่มาร่วมรายการนี้ในเกมแรกครับ เอาละครับมาดู line up กันอีกครั้งครับในฝั่งของประเทศไทยครับประเทศไทยมีฟรังโก้ครับบรอยครับฟรูจีครับอ่าฟนาโอฟรูโกะนะเล่นลิเลียไก่ทองนะครับฟนาไอริเทลแล้วก็มีมิชิตายครับด้านล่างครับดีว่าสเตตครับแล้วก็มีเฟล็กซ์อลูกาจังเกิลครับในฝั่งของสอมลาวเป็นแฟนนีสเปกเตอร์ครับ เอส เอฟ ครับเล่นเป็นนอกอีดิสครับซาเวียเดียโตสครับแล้วก็มีราเจไอครับเล่นเป็นบรูโน่ครับมียูเรนัสออฟเลนครับกอสเคนอยฟรังโก้ของประเทศไทยครับไอออนฮุกก่อนเลยครับ ตอนนี้นี่อยู่ที่ว่าเดินเกมใครได้เปรียบก่อนกันอะไรครับต้นเกมก็ต้องทักทายกันเลยครับอยู่ที่เชิงอะไรครับ หน้าไลน์นี่ใครโสดพิมพ์โสดเลยครับเปิดเกมมานี่เดือดเลยครับ โอ้เพิ่งจะเกมแรกคนจะพันเลยครับตอนนี้แชร์ไปครับใครยังไม่แชร์ฝากแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วย หนึ่งนาทีที่ประเทศไทยกับหน้าของสองลาวครับก็ยังตึงกำลังที่เหนียวแน่นอยู่โอ้โหแล้วไอออนฮุกของรอยไปดึงโดน เอส เอฟ ครับ ไอ้ทางด้านของอีดิทนี่เองก็ต้องระวังให้ดีครับโอ้แล้วแฟนนีดึงซิลเคเบิลปาดมา first blood แรกเป็นแฟนนีแฟนนีพยายามที่จะใช้ทอโดสไตล์ครับ double kill จากแฟนนีของสปปลาวเอาก่อนเลยครับเด็กลาวครับ โอ้โหสเปกเตอร์ครับเล่นก่อนเลยครับสองลาวครับแฟนนีเก็บสองลาวครับตอนนี้ครับปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับนี่ครับกัปตันต้องส่งสติ๊กเกอร์เนี่ยให้เสียงเนี่ยความมั่นใจให้กับทีมกลับมาก่อนเนี่ยครับ กัปตันลอยครับกัปตันสเปกเตอร์ครับ ทีมเมอร์ของแต่ละประเทศครับโอ้โหดูครับเฟร็กซ์อลูกาครับเดินเข้าไปครับฟรูโกครับพยายามที่จะเคลียร์ไว้ครับฟรังโกเดินโยกมาพร้อมกับหน้าของอาลูกาดแล้วซาเวียโดนครับชาโดในจี้กับเมจิกช็อคเวฟแล้วอาลูกาดไปฟันยับเลยแล้วกลายเป็นลิเลียลิเลียเก็บแล้วซาเวียไปได้ครับแฟนนีเคลียร์เต่าได้ดึงซิลเคเบิลไล่ปาดเฟล็กซ์อลูกาดครับเป็นสเปกเตอร์เก็บอาลูกาดออกไป โอ้โดนมาโดนกลับเลยครับตอนนี้ครับแฟนนีตึงจัดเลยครับ ด้านบนนี่มีเคียวกุดครับไอริเทลครับแหมเจ้าเคียวกุด <laughs> มองเหมือนเคียวกุดมากเนี่ย โอ้ ตัวดำๆนี่เหมือนเลยครับไอริเทลครับ สกูนี้นี่ก็มีฟรังโก้ครับไอออนฮุกครับไม่โดนบุเรนของสอบเราครับวนเวียนกันอยู่ตรงนี้ครับเคาะเข้าไปหนึ่งทีครับ สองนาทีที่สอบเรายังได้เปรียบอยู่ครับ โอ้ด้านล่างเองยูเรนัสกับมิชิตาก็ตัด wave กันไปตัด wave กันมาเลยครับ offlane คือแข็งแกร่งทั้งคู่ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยหน้าไลฟ์ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยและยินดีต้อนรับคนดูทุกท่านเลยครับ ฟรังโก้ครับตัวที่ต้องระวังครับแล้วแฟนนีเข้าไปดึงซิลเคเบิลกับโทโรไซไปปาดลูกาแล้วฟรังโก้บอดี้ฮันแล้วเรียบร้อยเข้าไปไม่เห็นฟรังโก้เป็นอาลูกาที่โดน แม่ที่เก็บหน้าของแฟนนีออกไปครับกล้าเล่นเกินไปครับแฟนนีอาลูการเคลียร์เคลียร์ด้านบนมีอาริเทล แหมอาริเทลยังยืนเล่นฟรีอยู่ครับประเทศไทยครับ แหมอาริเทลนี่ตัว late แน่นอนอยู่แล้วครับ คือต้องบอกว่ามีอาริเทลต้องมีบรูโน่ <laughs> โอ้ Heavy Crossbow กับบรูโน่ ultimate skill นี่พอกันเลยครับแต่ว่าคือต้องบอกว่า damage ของบรูโน่ในต้นเกมก็จะแรงมากครับอ้าวแล้วไปป่วนกันตรงนั้นเนี่ยโดนดาวดิ้งไลท์จ่ายเข้าไปครับอาลูการครับเสียให้กับซาเวียสอบลาวได้ jungle มาอีกแล้วครับ jungle ของประเทศไทยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในการเล่นแล้วก็การยืน position ตรงนี้ครับ โอ้ไปเสีย jungle ให้แบบนี้เนี่ยเล่นลำบากครับในฝั่งของประเทศไทยครับ บูโน่เองก็ต้องรีบเคลียร์ไว้ครับฟรังโก้ด้านบนครับล้ออะไรครับ อ้าวไปเจอการดึงของพีตายครับโอ้ยแล้วคิงคอลลิงครับไปกลางคิงคอลลิงใส่ยูเรนัส แต่ยังทำอะไรยูเรนัสไม่ได้ครับต้องมีโดมิเนนต์ไอครับจะเล่นกับยูเรนัสครับ สี่นาทีที่ในการเดินเกมของฝั่งประเทศไทยในฝั่งสีแดงครับในฝั่งของสปป.ลาวในฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้ขาดกันเท่าไหร่ครับ การเงินเนี่ยหมื่นสองต่อหมื่นหนึ่งครับฟรังโก้ครับรอยครับเจ้าภูมิไปดึงไม่โดนครับรอยครับฟรังโก้เดินโยกเข้าไปหลังมีฟลูกูครับอ้าวอีดิทเข้าไปสไลด์พลาดครับเจอด้านของลูน่าเข้าไปยิงฟาดด้วยอาลูกาดหนึ่งครั้งแล้วไปเล่นเต่าด้านนี้ประเทศไทยได้เต่าครับไฟยังไม่จบเป็นอาริเทลอาริเทลกด Heavy Crossbow ยิงกดสตาร์ของอีดิทไปได้แฟนนีต้องดึงซิลเกเบิลฟรังโก้ดึงไม่ถึงหน้าของแฟนนีแล้วกลายเป็นประเทศไทยที่ได้เต่าไปในไฟนี้ครับ โอ้โหมิ่งเล่นยิ่งมั่นใจเลยครับแหวนกันทั้งสนามเลยครับตอนนี้สติ๊กเกอร์ของดูกตินี่คือฮิตกันมากในเลนล่างเจอมิชิตาครับเข้าไปดึงกอสเกตายครับมีรอยเดินเข้ามาเติม ดีว่าสเตทครับต้อง เล่นไม่ให้ยูนัทเนี่ยได้ไปตัดหลังบ่อยๆเพราะว่าโดนตัดหลังบ่อยก็ไม่ใช่เรื่องดีครับทาวเวอร์จะเสียเปรียบแล้วกลางคิงคอลลิงเลยครับใส่น้องกอสเกตายปาดยาวๆครับด้านบนเดินแก๊งไปแล้วคอนซิลสองคนของไม่ได้ไม่เจอใครครับโอ้โหแล้วแฟนนีไปเติม damage ให้กับยูเรนัสครับ เป็นสเปกเตอร์ที่เขาทำได้รวดเร็วกว่าครับในเกมนี้ของซอฟเรา โอ้ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับคนดูแปดร้อยหกสิบสองคนอาลูกาจัดการเอาซาเวียไปได้เด็กไทยก็ไม่ยอมเด็กลาวเหมือนกันครับ โอ้เกมแรกนี่ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ แล้วสังเกตว่าในเลนบนโดนป่วนหนักมากครับเหมือนฟังโก้เองน่าจะต้องการบรูโน่เป็นพิเศษเลยครับเพราะว่าปล่อยให้บรูโน่ late ไม่ไหวครับ meta นี้บรูโน่ถ้า late มายิงแรงมากๆครับ โอ้โหอาลูกาดมาเต็มคาราเบลครับไปเห็นฟรังโก้ไต่ป่ามาบอดี้หัดจับอีดิททันทีแล้วไปไหวแล้วเป็นไอริเทลแก็บหน้าไอดิสไปได้อาลูกาดเข้าไปฟันใส่บรูโน่มาเป็นอาลูกาดเก็บบรูโน่ไปแฟนนี่เข้าไปดึงซิงสตีลเคเบิลกับธานอสไตกับน้ำคิวเก็บหน้าของไอริเทลออกไปโอ้ my god แฟนนี่ของซอปปลาว โอ้โหแกบินไวบินตึงจริงครับแฟนนีของสองเราสเปกเตอร์ครับแล้วมียูเรนัสเข้าไปตัด wave ครับตอนนี้ต้องรออะไรครับรอนะของเจ้าลอยครับดึง creep มาดึงฮีโร่ดีกว่าโอ้จะไปดึง creep ดึงฮีโร่ดีกว่าเดี๋ยวดูว่าจะเปิดได้ดีขนาดไหนครับฟรังโก แฟนนี้เข้าไปปาดครับทักทายก่อนเลยครับอ่าเป็นบอกเลยว่ากัปตันของทั้งสองทีมนี่คืออยู่ที่ skill play ครับอุ้ยแล้วไป Iron Hook โดนครับ ยูเรนัสกดอันเวส skill ชะล้างออกมาได้ครับยังดีว่าที่ยังมีเอา skill เอาตัวรอดออกมาได้เนี่ยในการเดินก็ Iron Hook ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งอะไปโดน Iron Hook เปิดมาครับอีดิทเข้าไปเล่นกับลิเลียกดเบคแบ็กชูไป อาริเทลเข้าไปยิงครับพร้อม Flame Shot ของประเทศไทยไฟนี้เด็กลาวกับเด็กไทยมาแล้วโดนอลูการเข้าไปสแลมอ้าวแล้วอยู่ในนั้นไปรอดนะเสียคิงคอลลิงแล้วเป็นหน้าของบูโน่เก็บอลูการออกไปครับดาวนิ่งไหลจ่ายหนักๆ damage เวทของสองเราแรงเกินไปครับริชิตากำลังจะหล่นแล้วดึงเข้าไปใส่บูโน่น้ำคิวจากบูโน่เก็บดาวพิตาแล้วแฟนตีเข้าไปตะโรใส่บูโน่ triple kill เก็บเลขของประเทศไทยไปได้แล้วเฮฟวี่คอสโบยิงแฟนตีหล่นไปเลยเหมือนกันครับประเทศไทยครับ โอ้โหแล้วต้องการในเลนกลางครับเด็กไทยครับต้องการในเลนกลางให้ได้ครับสองดาวบอกจะปิดในเลนกลางเลยหรือเปล่ามี combo จากซาเวีย stun ใส่ทางด้านของอาริเทลโอ้ดาวดิ่งไหลตามน้ำมายูเลใช้ความแข็งแกร่งรับ damage ของประเทศไทยอยู่ครับเราไปขังใส่ไอเดลแล้วโดนทันทีครับเป็นชาโดเรจี้เก็บทางด้านของซาเวียไปได้อลูกาดไล่เก็บงานเสียก้อนเคนายเฟกอลูกาดมาเคมพันครับ โอ้โหมาไวจริงครับในเกมนี้ของประเทศไทยลูการีบเกินรีบเล่นครับแล้วฟรังโกไอนุกดึงบลูบัฟทันทีครับพยายามที่จะโซนเล่นเตาเลยครับประเทศไทยครับ โอ้เก้าต่อสิบครับแปดนาทีครับเอาเลยครับตอนนี้ใครที่เชียร์ลาวขอธงลาวหน่อยใครเชียร์ไทยธงไทยต้องมาแล้วได้เต่าเป็นที่เรียบร้อยครับในฝั่งของประเทศไทยในฝั่งสีแดงครับ โอ้เคาะใส่เข้าไปครับไม่เหมือนจะไม่เห็นด้วยครับแล้วเหมือนประเทศไทยเองก็ซื้อใจไปแล้วด้วยครับ แต่ถ้าเดินเข้าไปอีกหน่อยอาจจะเจอ โอ้และเกมนี้เนี่ยแฟนนีไม่ได้โดนป่วนอะไรขนาดนั้นด้วยครับในฝั่งของสอบเรา ตรงกลางครับริเรียครับเติมมาพร้อมกับพิชิตาครับฟรังโกเดินรอ standby ด้านหลังปล่อยให้ลิเลียเคลียร์ tower เสีย tower ในเลนกลางให้กับประเทศไทยครับแล้วไอริเทลโชคร้ายครับไปเจอน้องเอซฟไก่ทองไม่สามารถไปต่อได้โดนเคาะกลับไปครับเสียไอริเทลไปแล้วครับ โอ้เผลอมาก็โดนแก๊งเลยครับในฝั่งของประเทศไทยครับคือได้ tower จริงแต่ไปเสียเลนทองก็เล่นลำบากครับเพราะเลนทองเป็นเลนสำคัญมากๆก็เป็นไม่ได้นี่อย่าเสียเด็ดขาดเลยครับ late game จะไม่ไหวเอาครับแล้วบรูโน่ครับเคลียร์ wave นะครับขวามีน้องซาเวียอานุกไม่โดนครับเอซฟพยายามที่จะตั้งหลักมาแต่ตรงกลางไปได้แฟนนี่คิกคอลิงกลางสวยครับจะเล่นกับกอสเคนายทุกเลนบวกกันแบบเต็มระบบเลยครับในฝั่งของประเทศไทยและสองเราครับ โอ้โหเด็กลาวก็เดินเกมแรกสู้กับเด็กไทยสมน้ำสมเนื้อก็เลยครับในเกมนี้บอกเลยว่าสูสีครับ เกมนี้ใครที่คิดว่าประเทศไหนชนะคอมเมนต์เข้ามาแล้วไปดึงกันได้อีดิทได้ก็โอ้ไอรอนฮุกสวยงามมากๆเป็นด้านของไก่ทองเก็บหน้าของอีดิทไปได้เด็กลาวก็ยังมีทีมงานรออยู่เหมือนกันครับด้านหลังรอเล่นครับแต่ต้องระวังการฮุกด้วยครับแล้วอาลูกาดเข้าไปหวดด้านหลังบาเซียซาเวียปิดมายาวๆมาอาลูกาดเก็บมาได้ของบรูโน่ไปได้แล้วไฟนี้เป็นของประเทศไทยเสียอยู่นะทริปคิวจากอาลูกาดเฟกซ์อาลูกาดไทยแลนด์โอ้ไทยแลนด์ครับไปได้ถึงสามตัวอาลูกาดเต็มคาราเบลครับในไฟที่ผ่านมาครับแล้วปิดหลังได้สวยด้วยครับหาเลยครับตอนนี้ต้องส่งแฟนนีเคลียร์เลยเลยครับสเปกเตอร์ โอ้ดูครับเจ้าสเปกเตอร์ครับต้องเคลียร์เลนครับแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมีรอยมาดักเหมือนกันครับ ต้องเคลียร์เลนกันยาวๆครับในฝั่งของประเทศไทย ตอนนี้แฟนนี้นี่เหมือนจะห่างหายจากทีมแกเกมแก๊งไปเดี๋ยวสักพักเลยต้องระวังฟรังโก้ด้วยเวลาบินครับ แหมตอนนี้นี่คนลาวบางส่วนบอกไม่ค้างนะครับเพราะว่าหลายคนเป็นแต่เมื่อวานแล้วนะเป็นที่เน็ตเนี่ยสปลาวบอกเป็นที่เน็ตเลยนะมีคนแจ้งมาแล้วนะครับทางด้านของผู้ใหญ่บอกว่าเป็นที่เน็ตนะครับผู้ใหญ่หลังบ้านบอกเป็นที่เน็ตนะครับเพราะว่าบางคนใช้เน็ตหลักนั้นหลักนี้ไม่ ping ไม่ค้างนะยังไงก็ฝากเช็คกันหน่อยว่าใช้หลักอะไรกันนะแล้วคอมเมนต์มานะถ้าค้างนี่ไม่น่าจะเกี่ยวกับด้านของทีมงานหลังบ้านนะน่าจะเป็นที่สัญญาณโทรศัพท์นะ โอ้ยดูครับมาดูกันต่อครับ ตอนนี้เนี่ยเข้าไปดึงไอรอนฮุกครับฟรังโกมาเจออีดิทครับมิชิตากลางรอเลยครับแล้วไปโดนซันจากรอนครับใครจะได้รอนมาดาวอีกแล้วจากซาเวียแล้วเป็นแล้วก็ลูกาเก็บรอไม่ได้เลือกที่จะเล่นกันต่อแล้วไม่ไหวจริงครับอีดิทโดน damage ของลูกาแรงจัดแล้วลูกาไล่ฟันไปเป็นลิเลียเมจิกช็อคเวฟกาชโดยจีแล้วบูโนเสียทางด้านของโอ้โหเสียอาลูกาครับแล้วอาลูกาเก็บสาวอีกแล้วเก็บซาเวีย อาลูกาตีแรงจัดครับโอ้โหแล้วบูโน่แกยืนยิงแล้วครับแต่ยิงสู้ไม่ไหวครับตรงนั้นค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเลยครับไปเสียสองไฟใหญ่ๆแบบนี้น่าจะไม่ใช่เรื่องดีของเด็กลาวลาวครับฟรังโก้ครับรอยครับไอออนฮุกไปโดนแฟนนี่โอ้โหต้องรีบตัด wave เลยครับงานงานเข้าเลยครับเข้ากันไม่ระวังครับโอ้แล้วดูครับอาริเทลแกมากับหลอดครับประเทศไทยไฟหน้าหลอดเดือดเดือดใหญ่ๆกลายเป็นประเทศไทยที่กลับมาได้เปรียบล่ะครับ นี่ครับดูครับพยายามที่จะเคลียร์ wave แล้วอีดิทเองก็ต้องหาจังหวะในการเปิดให้ได้ด้วยครับคือตัวสำคัญอย่างอีดิทในเกมนี้เนี่ยเป็นตัวโลมมิ่งแล้วต้องการใช้อีดิทเนี่ยในการเปิด fight ด้วยครับถ้าไปโดนก่อนเนี่ยเสียเปรียบเอาแล้วไปเห็นฟรังโก้แล้วไปลุมใส่รอยครับรอย flicker หลบได้มีอาทินาเชลวางได้ของชาโดเลจี้ครับดาวฟรูกัวครับเมจิกช็อคเวฟมิชิตาก็ไปดึงเคลียร์เลสป๊อปลากมียูนัสเคลียร์เลนแล้วไปเจอสแลมจากอีดิทแล้วโดนด้านของลิเลียชาโดเลจี้เก็บหน้าของอีดิทไปได้ขีคอลิงจากด้านของมิชิตาแล้วตามด้วยบริหารฟรังโก้ยิงสวนด้วยเฮฟวี่คอสโมคอยเทลไอริเทลเก็บไปได้เพิ่มครับแล้วเหลืออยู่เลนัสในเลนล่างครับประเทศไทยกำลังจะกดดันซ้อมเราในเลนล่างครับ โอ้โหแฟนนี้ต้องเคลียร์ wave ทันทีเหมือนกันครับฟรูกูรอยด้านหลังมีด้านเรเจอาร์กับสเปกเตอร์ต้องรีบกันแววดูว่าบรูโน่จะเกิดสู้ไหวหรือเปล่าครับ มีชิตารอดึงเลยครับสิบสองนาทีสิบสองต่อยี่สิบห่างหก kill ครับการเงิน สี่หมื่นหนึ่งพัน ต่อ สามหมื่นสามพันครับ โอ้ต้องบอกเลยว่าเป็นแมตช์ที่สปป.ลาวอาจจะต้องยื้อ fight อีกแล้วครับเพราะว่ามาถึงหน้าบ้านเลยครับผู้เล่นของประเทศไทย เปิด map ทันทีครับซาเวียจ่าย Dawning Light ครับเพื่อที่จะ poke damage ให้กับผู้เล่นของสปป.ลาว เหียบเข้าไปเคลียร์ blue buff อะไรครับเด็กไทยครับเหียบตอดบูก่อนเลยครับอยู่กันตรงนั้นนี่เยอะมากๆครับฝั่งของประเทศไทยครับ ว่าจะหาจังหวะในการผิดพลาดของประเทศไทยแล้วครับสองลาวครับโอ้แล้วไปโดนดึงจากเจ้าพี่ตาพี่ตาเข้าไปมาเจอ flicker งัดด้านหลังทำสวยสองลาวแฟนนี้บินทอโดไซเก็บหน้าพี่ตาไปได้ครับอีดิทเปิดสวยจัดสองลาวทำได้ดีแล้วประเทศไทยต้องถอยลดออกไปครับ โอ้โหการเปิดโยกของหน้าของเอซฟทำสวยจัดเลยครับช็อตนี้ครับ ตอนนี้สิบสามนาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวครับ โอ้ลิเลียฟรูกุครับมีแบ็กชูด้วยครับในการจะเปิดหรือจะเล่นกับลิเลียเองต้องให้ลิเลียเนี่ยเสียเดอะ skill อย่างแบ็กชูออกไปก่อนถึงจะเก็บมาได้กับลิเลียได้ครับ แฟนนี้ต้องรีบแก้เกมเหมือนกันครับแน่เคลียร์ wave ในเลนล่าง ยูเอนัสครับตรงกลางครับ อะไรก็หยุดไม่อยู่อะไรครับตอนนี้อลูกาดเข้าไปหวดใส่ครับโอ้ยแล้วอยู่เลนัสตัวหนาๆโดนลูกาดปาดเข้าไปอลูกาดคอมโบคอมจอยมาตรงนั้นมีผู้เล่นของสองเราและใจร้อนเกินไปเสียให้กับอีดิทเลยอีดิทของสองเราเก็บลูกาดไปได้มีลอย flicker โยกมาเก็บร่างของบรูโน่เฮฟวี่ครอสโบคอยเทลยิงใส่ด้านของซาเวียฮุกของฟรังโกอาริเทลดับเบิลคิวเก็บร่างซาเวียไปได้แฟนนีดึงมาโคโรไซกับด้านของเคเบิลเซลเสียให้กับด้านของลิเลียแล้วเป็นด้านลิเลียดับเบิลคิวเก็บแฟนนีออกไปนี่คือฟรูกุกลิเลียของประเทศไทย เข้าหลอดอีกแล้วครับโอ้เล่นหลอดเลยครับเด็กไทยครับเล่นหลอดเลยครับสวัสดีก็ดู หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ก็ดูตอนนี้เด็กไทยเข้าหลอดอีกครั้งครับ โอ้ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วกรอสเกนายครับเหงาเหงาเลยครับรอแล้วครับ โอ้โหคือปัญหาคือมันไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าใครเปิดก่อนครับมันอยู่ที่ว่ามิทิตาได้กลางคิงคอลลิ่งหรือเปล่าครับ โอ้การกลางคิงคอลลิ่งมีผลมากๆครับแล้วมิตาคือเป็นตัวสำคัญใน team fight ด้วยครับ ในจังหวะที่อีดิทเปิดมิตาก็ทำให้เกมของประเทศไทยก็เล่นลำบากเหมือนกันครับตอนนี้เนี่ยต้องเคลียร์ตัว skill เอ แอล อี แล้วก็เป็นตัวที่ขัด movement อย่างมิตาออกไป team fight ก่อนครับไม่งั้นเล่นลำบากแน่นอนครับบูโน่เองก็จะสไลด์ไม่ได้ด้วยครับและตัวดึงสองตัวของประเทศไทยตอนนี้บอกเลยว่าหายนะแน่นอนครับสองเราต้องระวังการดึงของฟรังโก้แล้วมิชิตาแล้วเป็นทางด้านของฟรังโก้ดึงแป้นจัดครับแล้วเข้าไปฟิกตันใส่ทางด้านของมิชิตาไอริเทลโยกมาทางซ้ายครับหลอดขึ้นในเลนกลางครับคอสเคนายครับใช้ความแข็งแกร่งรับหลอดก่อนมีบรูโน่เคลียร์ wave ด้านหลังมาไอฮุกจะดึงผู้เล่นของสองเรา อาลูกาตอนนี้เนี่ย โอ พี จัดครับในฝั่งของประเทศไทยและเคลียร์ tower ในกลางทันทีครับในฝั่งของประเทศไทยจะจบเกมสองลาวแล้ว เกมแรกจะเป็นของใครลาวจะสวนได้ไหมแล้วแฟนนี้เคลียร์หลอดได้ ตอนนี้สองลาวเคลียร์หลอดได้ครับแต่ประเทศไทยไม่กลับโดนแฟนนีทโรไซหายเลยครับเสียเฟกอลูกาครับสเปกเตอร์สุดยอดครับยังไม่จบตรงนี้ครับผู้เล่นของประเทศไทยเหมือนฝืนจะขึ้นบ้านของสองลาวเคลียร์ wave ในเลนกลางครับกรอสเคนนายก็มีเอลแซมตรงนั้นครับสเปกเตอร์กับเราฟอสครับมีดาวนิ่งไลจ่ายเข้าไปโดนไปครึ่งหลอดครับประเทศไทยครับ โอ้โหการที่ขึ้นบ้านเด็กลาวไม่ได้จะเป็นปัญหาของเด็กไทยหรือเปล่าเพราะตอนนี้กันได้ครับ เริ่มเข้าที่เข้าทางกันแล้วครับในฝั่งของสองลาวครับโอ้ยังจบไม่ได้ครับยังจบไม่ได้ครับเหลือจะเชื่อครับ โอ้โหนี่ครับตัวระดับตัวท็อประดับประเทศยังลอยครับตัวแทนจากประเทศไทยและตัวท็อประดับประเทศจากลาวสเปกเตอร์บอกเลยว่าตึงทั้งคู่ครับ โอ้โหสิบหกนาทีการเงิน สี่หมื่นแปดพัน ต่อ ห้าหมื่นสองพัน ครับมียูนัสเข้าไปป่วนครับไอริเทล เดินออกมานี่ต้องทำให้ยูนัสต้องถอยออกมา โอ้ผมมองไปถึงหลอดตัวนี้แล้วครับว่าหลอดตัวนี้จะเป็นของใครครับเพราะว่าดูจากการโซนการเล่นเนี่ยต้องใช้ความมั่นใจสูงพอสมควรครับอยู่ที่การตัดสินเลยครับตอนนี้ครับอยู่ที่ความนิ่งของทั้งสองทีมครับ skill play คือสูสีกันเลยครับแต่ว่าในการโซนการเล่นเนี่ยประสบการณ์ใครจะเยอะกันเดี๋ยวต้องมาดูกันใน fight ใหญ่ครับมีไอเทลเข้าไปเคลียร์แล้ว Flame Shot ยัดใส่ทางด้านของซาเวีย ซาเวียต้องวิ่งถอยหลังออกไปครับรอ combo คอมจอยให้ได้ครับแต่ต้องระวัง Iron Hook ของฟรังโกอีดิทรอเป็นแนวหน้าครับกับหน้ายูนัสครับสองตัวสองลาวส่งยูเลกับอีดิทคอยรับ damage อันมหาศาลของประเทศไทยครับ โอ้ตอนนี้กดไลค์กดแชร์กันได้ครับใครยังไม่แชร์แชร์ไปใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยอยู่กับผมตรงนี้เราจะมาครับทำหน้าที่ผู้บรรยายครับในศึกของคนดูครับแมตช์คนดูไม่มีทีมก็เล่นได้ยูนัสเข้าไปในพุ่มเจอหน้าของเมจิกช็อคเวฟกับชาโดเลจี้โคลิเลีย โดนพลังเวทเข้าไปยูเลก็ยืนลำบากเหมือนกันครับฟรังโก้หาจังหวะ Iron Hook ครับแต่ว่ามีกำแพงหนาสองชั้นครับอย่างอีดิทกับยูเรนัสครับคือสองเราเนี่ยใช้ยูเรนัสกับอีดิทบัง Iron Hook ครับนี่ครับคือไม่ยอมให้ตัวบางๆได้โดนครับแล้วส่งสเปกเตอร์เนี่ยไปเคลียร์เลนครับรอดูว่าทางด้านของประเทศไทยจะเผลอครับแล้วเด็กไทยเข้าไปเปิดหลอดสเปกเตอร์เหมือนมีกลิ่นครับบินถอยกลับไป ตอนนี้อาลูกาดมิชิตาครับเคลียร์หลอดแล้วครับเข้าไปเจออีดิทโลมมิ่งเข้าไปโอ้แล้ว conceal ไปสองคนจะเหงาหรือเปล่าแล้วไปโดนหลอด stun ครับมิตาเข้าไปดึงใส่อีดิทครับแล้วลิเลียครับกดทางด้านของชาโดเลจี้เมจิกช็อคเวฟตามด้านหลังพร้อมกับเฮฟวี่ครอสโบจะเอาหลอดได้ได้แล้วเป็นซาเวียเข้าโมยโอ้ my god ซาเวียสปปลาว Legendary โอซาเวียสปปลาว เอ็ม วี พี steal Lord โอ้ทำได้ยังไงครับซาเวียของเด็กลาวครับ อุ้ยนี่ครับหน้าไลท์บอกของแท้ครับ โอ้ยของแท้ครับซาเวียครับ อุ้ยตอนนี้คอมเมนต์ไหลเลยครับยาวๆครับหลอดในเลนกลางของสองเราครับพลิกกลับมาอย่างอ้วมหัศจรรย์เลยครับแล้วหลอดตัวนี้ทำให้สองเราได้ยื้อไฟอีกครั้งครับสี่คนของประเทศไทยแฟนดีดึงทอโนไซกับคิงคอลลิงเสียไปแล้ววิตาด้านหลังมีปิดซ้ายจนคอสเคตายูเอนัสเข้าไปเล่นบริหารจากฟรังโกจับใส่ด้านหน้ายูเอนัสมาลิเลียคอมโบเมจิกชอเวฟแก้วหน้าของยูเอนัสสองใบครับสี่ตัวยังเล่นไม่ได้ครับทำได้เพียงแค่เคลียร์หลอดของประเทศไทยครับ โอ้โหนี่ครับหน้าไหลเด็กลาวบอกของแท้ครับ <laughs> ต๊อกของแท้ <laughs> สภาพโอ้โหสุดจริงอะซาเวียตัวนี้ครับโอ้โหแอดมินนี่คือแบบโอ้โห fail กันเป็นแถวเลยครับแอดมินฝั่งไทยครับแต่แอดมินฝั่งลาวคือเฮกันลั่นสตูเลยครับตอนนี้ครับเอาละครับตอนนี้ในฝั่งของประเทศไทยต้องว่ากันใหม่ครับรออีกประมาณร้อยกว่าวินาทีก่อนที่หลอดจะเกิดครับแอร์แซนคอนซิลเข้าไปครับเรื่องที่จะกดดันเลยครับความมั่นใจของเด็กลาวมาแล้วครับตอนนี้ครับความมั่นใจของเด็กลาวมาแล้วครับ โอ้โหดูครับ เหลือจะเชื่อครับช็อตเมื่อสักครู่นี้คืออภินิหารเลยครับ โอ้โหนี่ครับดังแล้วครับตอนนี้ครับภาพจับที่ซาเวียครับโอ้ดังใหญ่แล้วครับซาเวียของสองลาว ว่ากันต่อครับในฝั่งของประเทศไทยครับเจ้ารอยครับเอาเลยครับต้องดูว่าจะแก้เกมยังไงครับกัปตันของประเทศไทยครับรอยครับ มีมิชิตาครับเดินโซนเข้าไปเสีย red buff ไปกับนักสอบเราไปแล้วเคลียร์ red อย่างต่อเนื่องตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีแผนการอะไรบางอย่างนะครับนะของสอบเราและประเทศไทยไม่สนครับกด conceal ไล่เลยครับถ้าเจอโดนแน่นอนครับยืนพื้นที่มาเจอเปิดไปที่แบบจากสอบเราเข้าไปเคลียร์ blue buff ไม่ให้แฟนนีได้ครับดาวดิ่งไหลจากซาเวียขโมยไม่ได้ ตอนนี้รอ standby แล้วครับ เข้าไปดึงซิลเคเบิลกับทอโดไซครับมีไอริเทลรออยู่แนวหลังมาฟรังโกแอนฮุกไปเจอได้ดิสครับเฟรมช็อตตามน้ำไม่เข้าแล้วครับอู้แล้วความหนาครับคือเลือกมาแบบนี้คือเน้นความหนากับบูโน่ได้ยิงครับแต่ปัจจัยของสองเราต้องระวังตัวอย่างบรูโน่โดนแก๊งด้วยครับถ้าบรูโน่โดนดึงหรือโดนเปิดมาโอกาสที่จะโดนประเทศไทยจบก็สูงเหมือนกันแต่ว่าประเทศไทยเองก็ต้องระวังเหมือนกันครับถ้าไปโฉงชางเสียกับทางด้านของสองเรานี่ก็หนาวเหมือนกันเลยครับ ยังไม่เข้าหน้าหนาวก็เริ่มหนาวกันซะแล้วครับทั้งสองทีมครับ โอ้อยู่ในนะเติมเข้าไปที่เลนบอลครับเราเหมือนเห็นครับรีพอร์ต report เพื่อนอะไรครับตอนนี้คือแจ้งข่าวสารกันแล้วครับในการ report ทีมงานเดียว ไทยก็เองก็ report เหมือนกันครับเห็นก็แจ้งกันเลยครับโอ้ยแล้วไปปิดแฟนนีได้ฟอสมาโดนชุดเดียวหายเสียด้านของแฟนนีอาลูการเก็บหน้าแฟนนีออกไปได้เสียตัวโยกเลนครับเหมือนจะต้องเคลียร์ตัวโยกเลนอย่างแฟนนีแล้วเล่นหลอดตามลำดับของประเทศไทยครับ โอ้ลิเลียคอยโซนให้เลยครับนี่ฟลูนั่นของฟลูโก้ครับดูว่าจะเป็นแผลครั้งที่สองหรือเปล่าครับนี่ครับอ้าวตัดมาที่ซาเวียเลยครับโอ้โหแสบจริงครับดูว่าประเทศไทยกำลังเล่นหลอดอยู่ซาเวียจะแม่นขนาดไหน ในฝั่งของประเทศไทยก็โซนบังกันแล้วครับแล้วปล่อยหลอดมาซาเวียบอกไม่ได้แล้วรอบนี้ครับอลูการรีบกดมืออลูการเก็บหลอดออกไปครับล้อขึ้นพร้อมหลอดครับในไฟยี่สิบนาทีครับสิบหกต่อยี่สิบหกการเงิน หกหมื่นสองพัน ต่อ หกหมื่นเก้าพัน ขอนสิวหาเหมือนกันครับเจ้าลอยครับเข้าไปเปิดก่อนครับใช้ความแข็งแกร่งแล้วนี้อลิเทลเฮฟวี่คอสโบยิงใส่ด้านของบูโน่บูโน่กันกายมาจากสวยเทลแล้วเข้าไปเล่นกับไอเทลเสียดาวอลิเทลให้กับอิดิสอิดิสเก็บไอเทลไม่ได้ยิงคอลิงพิตาอย่างสวยเลยซาเวียคอมโบแรงกว่าแล้วเป็นบูโน่เก็บดาวพิตาไปได้สปปลาวกำลังจะเล่นกันไม่ได้เจ็บหนักทันทีลอยเรียบร้อยเสียให้กับบรูโน่ดับเบิลคิวเก็บหน้าของฟรังโกออกไป สองลาวโถมกระหน่ำเลยครับแล้วบูโน่ยิงฟรีอีสปอร์ตแบบนี้ฟลูโกต้องถอยแล้วรอดครับจะยื้อให้กับประเทศไทยได้ดังไหนครับซาเวียจ่ายดาวดิ่งไหลเด็กลาวตอนนี้หน้าไหลลัวจัดเลยครับคอมเมนต์เชียร์ลาวอย่างแน่นครับประเทศไทยต้อง comeback กลับมาได้ครับเด็กไทยอยู่ไหนต้องเป็นกำลังใจกับประเทศไทยลาวครับ โอ้โหน่าจะดันยาวเลยครับเวียนัทฟอร์สเลนทันทีสองลาวต้องการเป็นแก้วดาวนิ่งไหลจากซาเวียครับเข้าไปยิงใส่ลีเลียก็ไม่เลียคนเดียวต้องเคลียร์ wave ไม่ได้พยายามที่จะเคลียร์ wave ออกไปก่อนไม่มี wave ครับแล้ว wave กำลังมาแฟนนีไล่ปาดแบ็กชูถอยเข้าไปแฟนนีดึงซิลเคเบิลอะไรครับตอนนี้ wave กำลังมาแต่อีกสิบวิไอริเทลจะเกิดแต่ลิเลียต้องเคลียร์ wave นี้ให้ได้ลิเลียของไม่ไหนต้องเคลียร์ wave ได้บูโน่ตีบ้านจบไม่จบจบไม่จบแล้วเป็นสองลาว winner ในเกมแรก โอ้โห นี่ครับแล้วเป็นสองเราที่สวนได้ในเกมแรกครับ โอ้โห มันจัดครับคนดูเกือบ สองพัน โอ้ โอ้ยเดือดเกินเนี่ยก็เป็นทางด้านของสองลาวที่ชนะโอ้โหพลิกแบบพลิกแบบพลิกเลยครับเป็นประเทศไทยที่ตามหลังเนี่ยนะของสองลาวไปลาวครับ โอ้ตอนนี้หน้าไลฟ์นี่เดือดจัดเลยครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยยังไงพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอกันในเกมที่สองของสองเรากับประเทศไทยพักสักครู่เดียว